ไหนลองบอกเหตุผลให้พี่ฟังสิคะว่าทำไมพี่ชาถึงส่งน้องเข้ามาในห้องนี้ค่ะ มายาก่อนค่ะ
ที่พี่ชาส่งมายามาเข้านี้มาเข้าห้องนี้ตอนนี้คือ มายาเป็นคนที่เดินผิดพลาดมากสุดค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าผิดพลาดอะไร
รู้ค่ะ
ไหนบอกพี่สิ
การเดินของมายามันไม่แรงถ้าเปรียบเทียบกับทีมของมายาค่ะแล้วก็มันอาจจะ ความเครียดนิดนึงมันอาจจะออกที่สายตาด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย น้องรู้ไหมคะว่าแพ้เพราะอะไรที่จะบอกให้ ทีมพี่ชาติตีโจทย์ผิด พี่เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาสอนน้องแบบไหนเข้าใจโจทย์หรือเปล่า น้องทุกคนในทีมเดินแรงมาก แต่ ที่เป็นหนูต้องมาเข้าห้องนี้ เพราะว่า หนูเดินเยอะเกินไป ตอนเดินแล้วมันจะมีท่าแบบว่า <laughs> ยกมืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่ง มันก็ทำให้พี่ขำดีเนาะ พี่ก็ ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์อะไรว่าทำไมต้องเป็นน้อง นะคะ ฮาน่าล่ะคะ
ของของฮาน่าคือตอนที่ big finale ตอนสุดท้ายอะค่ะคือไม่ได้เอ่อไป pose ตรงรถ
อืม
ซึ่งทำให้ทีมพังค่ะ
อืม พี่อยากจะฝากบอกฮาน่าอะไรสักนิดนึงนะคะ การเป็นสาวประเภทสอง แล้วมาอยู่ในรายการนี้ มันค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าน้องต้องแข่งกับ คนอื่นๆ แต่สิ่งที่พี่เห็นเนี่ยตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ค่ะ ฮาน่า โอเวอร์ทุกอย่าง เพราะสิ่งที่น้องเป็นอยู่ตอนนี้แม้กระทั่งเดินโชว์เมื่อวานน้องเดินจนพี่แบบ ทำอะไรอ่ะ เออ ทุกอย่างมันเยอะเยอะเยอะจนแบบ มันโอเวอร์ไปหมดอ่ะ พี่กำลังจะบอกว่า น้องอยู่ผิดทีมอ่ะ พี่ไม่ได้จะบอกว่าพี่กำลังจะแก้แค้นนะคะ พี่เกดเป็นคนที่ strong เกินไป น้อง ที่มี character ขนาดนี้ strong ขนาดนี้ เวลาไปอยู่กับ mentor ที่ strong ขนาดนั้น มันก็จะทำให้น้องดู too strong เกินไป แล้วมันก็จะทำให้ทีมแพ้ คือพี่ก็หวังว่าในอนาคตน้องจะปรับได้เอง
หนูตั้งใจมาก หนูตั้งใจ หนูตั้งใจทิ้งโอกาสของตัวเองที่จะต้องไปต่างประเทศเพื่อที่จะมารายการนี้ เพราะว่าการเป็นนางแบบมันคือความฝันของหนูมาก และหนูคิดว่าหนูคือตัวแทนของสาวประเภทสองหลายๆคน และหนูคิดว่าถ้าหนูได้ผ่านเข้าไปในรอบหน้าหนูจะทำให้เต็มที่กว่านี้และปรับปรุงตัวเองค่ะ
อย่างที่ทุกคนรู้โอกาสมันคือห้าสิบห้าสิบ ถึงเวลาที่พี่จะต้องเลือก
แต่มายาจะไม่กราบพี่บีอะค่ะ มายาไม่ต้องไม่ต้องอธิบายให้ฟังว่าอันนี้มันเป็นความฝันของมายาเพราะการที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้อันนั้นมันชัดเจนอยู่แล้ว ประมาณสี่เดือนที่แล้วอะ มายาคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็ง แล้วซึ่งช่วงนั้น มายาไม่ยอมแพ้ ตอนนี้ก็จะไม่ยอมแพ้เพราะฉะนั้น มายาจะถามพี่บีเลยว่า พี่บีคิดว่าทีมพี่บีอะเก่งสุดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเก่งสุดอะพี่บีต้องกล้าที่จะสู้กับมายาและพี่มาชาค่ะ เพราะมายาเนี่ยมายาเป็นคนที่เก่งสุดในทีมพี่มาชาอันนั้นคือรู้แน่นอน
เดี๋ยวก่อนนะที่น้องบอกว่าน้องเก่งสุด
ในทีม
ไม่จริงค่ะ น้องอ่อนสุดในทีม น้องเดินได้ไม่ดีและ น้องไม่เข้าใจโจทย์นั่นคือทำให้น้องแพ้ค่ะ
เข้าใจแต่ว่าที่
มันไม่ได้หมายถึงว่าน้องเก่งสุดในทีมที่น้องเก่งสุดพี่เห็นว่าคือใครแต่ไม่ใช่น้องแน่นอน ข้างนอกถ้าน้องอยากจะทำงานในวงการนี้ น้องต้องหาจุดที่มันด้อยของตัวเองแล้วต้องรู้ตัวเอง อย่ารอให้คนอื่นมาบอก อย่างวันนี้ที่พี่บอกน้องอยู่น้องต้องรับฟังในสิ่งที่พี่พูด เพราะนั่นคือจุดด้อยของน้อง แล้วถ้าน้องไม่รับฟังน้องก็จะไม่มีวันพัฒนามันได้เลย จงรับฟังแล้วกลับไปคิด โอเคค่ะมีอะไรจะพูดกับพี่อีกไหม
ที่มายาบอกว่า เก่งสุดอะ มายาไม่ได้พูดถึง การเดิน หรือการถ่ายภาพนิ่ง มายาพูดถึง inner ค่ะ ซึ่งมายาคิดว่าใน สายตาของพี่มาชาเนี่ย inner มันเป็นสิ่งที่สำคัญสุดค่ะ ถ้าเราไม่มี inner เราไม่มีอะไร ถ้ามี inner เราปรับได้เรื่องของการคุยการเดินการถ่ายภาพนิ่งเราปรับได้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่มี อะไรข้างในอะถ้าเราไม่มี inner เราไม่มีอะไร อันนี้ความคิดของมายานะคะแล้วซึ่ง คือที่พี่พี่บีแนะนำให้มายาฟังมายาเข้าใจ เราจะนำสิ่งนั้นมาปรับตัว
Inner มีได้ แต่น้องต้องส่งออกมาให้ทุกคนเข้าใจด้วย
ค่ะ
แต่เมื่อวานเนี้ยสิ่งที่พี่เห็นพี่ไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะคะ น้องต้อง get ในเรื่องนี้ค่ะ
เข้าใจ ค่ะ
มีอะไรจะพูดกับพี่อีกไหม
จากที่มายาพูดนะคะฮาน่าคิดว่าฮาน่ามีทุกอย่างที่มายาพูด เพียงแค่มันอาจจะดูโอเวอร์หรือมากเกินไป แต่ด้วยความที่ชุดเมื่อวานเนี่ยฮาน่าได้โจทย์ที่ยากที่สุด และชุดที่ยาวที่สุด เป็นโจทย์ที่ฮาน่าต้องเป็น
ไม่นะพี่เห็นคนอื่นยาวกว่านะ พี่เห็นคนอื่นยาวกว่าคะนะ
ชุดฮาน่ายาวที่สุดค่ะพี่บี
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พี่ไม่รู้สึก
แต่เพียงแค่ณจุดสุดท้ายแค่ตรงนั้นที่หนูทำให้ทีมพัง และในสิ่งที่พี่บีพูดวันนี้ฮาน่าจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขทุกข้อค่ะ
พี่ ขอตัดสินว่า ฮาน่าคะ น้องไม่ใช่ The Face Thailand ค่ะ ต้องพยายามดาวมันลงมาให้ได้ เพราะตอนนี้มันเยอะมากจนแบบ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนเห็นว่าแบบ ฉันเป็นผู้หญิงที่สวย ฉันมั่นใจแต่อย่าเยอะไป เข้าใจไหม พอดีให้มันพอดี เข้าใจป่ะโอเคโอเคโอเค โอ้ พี่ก็ลำบากใจว่ะ เข้าใจใช่ไหมคะเข้าใจค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย